โอเค สวัสดีอีกครั้งครับผมพบกับผมนายซีอุดมาเลยผมบอกว่าเกม Fallout นะครับผมมาหลังจากที่ part ที่แล้วลงไปแล้วก็สนุกสนานเฮฮาเลยครับ ก็ได้ผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งกับ เอ่อภารกิจนี้นะครับ ชื่อว่า Come Fly with me อ่า my precious ไม่ใช่นะครับ ก็โอเคเราก็ต้องค้นหาของไปแบบไปไปของค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม ก็มีของสาม สามชิ้น แล้วก็จะมีหาอีกสามอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือ Sugar Bomb ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าหลายคนอาจจะหาเรียกว่าหายากนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเอ่อขี้เกียจนะครับผม ก็คำแนะนำง่ายๆนะครับสูตรเกินไว้แม่งเลย <laughs> กาม่าหรือที่ผมผมเรียกว่าเรียกว่ากาม่ากาม่าที่จริงมันเรียกว่าคามะก็ได้เรียกว่า K A R M A นะครับคาม่าแปลว่ากรรม นะครับกรรมกรรม เวรกรรมอ่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กรรมมือนะฮะ เวรกรรมนี่แหละ นี่เราได้ผมก็ได้ปืนนี้มาด้วย เก็กโก้ว่ะ ปืนนี้มันก็เหมือนปืน sniper rifle นั่นแหละแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันยังไม่มีเอ่อของดีนั่นแหละเดี๋ยวผมค่อยหา accessory เสริมแล้วกัน ใครวะเนี่ย เก็บไปก่อน โอเค มันต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะก็แม่งมีตั้งสามชิ้นมึงคุณคุณท่านก็หาไปเหอะนะครับ
Hey. Hi there.
เอ่อ เสร็จปะ หาของให้ได้ก่อน หาของให้เสร็จก่อนนะฮะแล้วค่อยทำ <laughs> แล้วค่อยให้ให้ให้ทรีชูก้า นะครับ ไอ sugar bomb มันถือว่าเป็นถือว่าหามาของหายากไหมก็หายากกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน เอ่ออยู่ในเขาเรียกอะไรนะ อยู่ในพวกห้างสรรพสินค้าซึ่งก็แม่งคุณมึงก็หายากพอสมควรแล้ว ถ้าคุณไม่รู้แหล่งจริงๆคุณก็ไม่รู้หรอกอยู่ไหนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเลยต้องใช้สูตรนะครับง่ายๆ
Have you found the components we
เอ่อ Fire Atomic Fuel The Rocket
Late.
โนวัคอีกนะครับอยู่สนู่นเลย
Yes, you. Later.
เอาไงต่อ
Have you found the component? I'll mix the sugar bombs into the fuel mixture before they launch. They'll... Yes. I'll tell Jason that the...
เรียบร้อยแล้ว
The rockets are ready, Jason. Ready to carry you and your little clan on the great journey. Bon voyage.
อ๋อบอนวายาส
Gather all. May the Creator guide my words and help me speak true.
Not now. It is... Bye.
The Almighty Creator has seen fit to answer our prayers. The time has come for us to board the rockets and begin the great journey.
แล้วเราไปไหนวะเนี่ย อ๋อใช่ เราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วไปลันช์นะครับ แล้วก็ได้ ได้ระเบิดตูมนะครับ นี่ โอเคเต็มตัว S Data Future Set the rocket cat X the data feature is look like the computer is set to a non lot you you submit to Whitmer you can plot โอเคทุกคนฮะ นี่ก็เป็นแบบว่านาทีประวัติศาสตร์เลยเนี่ย มีเสียงเพลงบรรเลงด้วย มันมันมันเป็นแบบว่าจรวดที่แม่งไม่ควรจะสามารถออกไปไหนได้ บอกแล้ว No work life in our new your good work has been passed allow people like you บอกแล้ว ไอ้ลำนั้นก็ระเบิดทิ้งมานะฮะ แล้วก็ดูที่ว่าเป็นยังไงบ้างข้างล่าง เมืองนี้ชอบเราเมืองนี้ไม่ชอบเรา ความชอบหรือไม่ชอบจะทำจะทำอะไรได้บ้าง ก็ทำให้แบบว่าได้ของดีขึ้นนะครับ บางทีแบบว่าเขาไม่ยอมเรา เออ แต่เราก็ยอมเขาก็ได้วะ หรือแต่บางทีมันก็ยอมยอมเราก็บ้างก็มีนะครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ได้ยินเสียงไหม ระเบิด <laughs> ระเบิดอยู่ตรงหน้ากูเลย บุ้ม ระเบิดตรงหน้ากูเลย โอเค เปลี่ยนชุดเป็น เอ็น ซี อาร์ Faction Armor you have Faction Armor Faction Faction Armor This Faction number and faction new because you are friend Why enemy in faction will attack you on sight get prisoner โอ้ย มันเป็นยังไงเหรอ การใส่ชุดของการใส่ชุดของพวกเรามันทำไมมันมันทำให้เราเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อ ง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือว่าถ้าเราใส่ชุดของพวก เอ็น ซี อาร์ นะครับ ก็ทำให้เราเหมือนเป็น Family ของเขานะครับ ก็ทำให้เราเขาเชื่อใจเรามากขึ้น แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าคุณไปเจอไอ้พวกอาลีของ เอ็น ซี อาร์ อย่างเงี้ย ก็คุณอาจจะทำให้ เออคุณโดนยิงง่ายๆขึ้นมากๆนะครับ มากๆเลยแหละ เอาได้ของวะ ว้าว ขา เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ยเหี้ยระเบิดอีกแล้ว ระเบิดมึงเยอะไปปะ อือหือ อยากได้ชุดอะอยากได้ชุดใหม่ ดูสิ ชุดดูดูดูจากไกลๆมันก็เท่ดีนะ มันจะมีแบบว่าชุดปิดปากกับชุดไม่ปิดปากนะฮะ แต่ไม่แน่ใจแล้วชุดอันไหนปิดปากชุดไหนปิดปาก เดี๋ยวค่อยดูอีกทีก่อนแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย Not at Ranger มันต้องมีของแน่ๆให้เราเก็บ ของของเรา ของที่น่าจะมีประโยชน์นะในสับในเกม แต่มันก็ไม่มีแล้วล่ะ ระเบิดโดนระเบิดหายเหี้ยหมดแล้วมั้ง โอเค ดูซิว่าตะกี้เหมือนเราเจออะไรบางอย่างอาโมครับจ้ะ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 
Yeah, well, I think
Just making friendly conversation.
I don't have friends. No. No, you're not, are you? I, I need someone I can trust.
I want you to find something out for me.
I don't need some to try.
My wife was taken from our home by Legion slavers one night while I was on watch. They knew when to come, what route to take, and they only took Carla. So my wife's dead. I want the son of a bitch who so
What do I do find this person?
Bring him out in front of the nest here while I'm on duty. I work nights. I'll give you my N C R beret to put on. It'll be our signal so I know you're standing with him. And I'll take care. Good. I'll make it worth your while. And one more thing. We shouldn't speak again. Not until it's over. No one in town knows that I know what happened to my wife. Best they never know, or the Legion will be after me next. I know. Yeah.
โอเค เขาบอกว่าให้เราถามหาเนี่ยนะคือถามหารอบๆเนี้ย เข้าใจป่ะ ว่าใครเป็นคนฆ่าเขา
Welcome back. Can Can't say we spoke much. Boone did most of the buying, though.
Boot this more buying for
Had a look on. Bless her. Seems like every... They see the sign. Well, a friend of Jeannie's is a friend of mine, and my friends get a...
โอ๊ย ไม่ดีว่ะ คนนี้ไม่ใช่
Come back.
คนนี้ไม่ใช่ว่ะ คนนี้ไม่ใช่ โอเค เราจะสวมหมวกนะครับ สวมหมวกไหนวะ ทำไมแม่งไม่เหมาะเลยวะ <laughs> ทิ้งส่วนนี้ปะ Trooper Helmet แม่งไม่ต่าง อันนี้เดี๋ยวกว่าดีดีกว่าเยอะเลย เขาเลยให้มาบูทบาเลน อ๋อ หมวดบาเล่ ทุย หมวดบาเลนอะไรวะ คนนี้น่าไม่ใช่แล้ว
Hey, any word on station?
I want a stranger by is about
What?
but this two
Those were good. Had his wife taken. I don't think he'll... I told the rangers up at the station. Carla was a knockout. Whenever Boone walked around with her, he always had this funny grin on his face like he couldn't believe his luck.
Whatever Boone บอกละ
I know we... that wasn't the only reason. If she'd had better food or hospitality, she'd let you hear it. I don't think... I think she...
โอเค
Look out.
คนนี้คนนี้น่าน่าจะไม่ใช่นะครับ เขาบอกว่าเขาตามหาคนที่ เอ่อ ที่เออที่ที่ที่ขายเธอไปนะครับ
What's going on, man?
มา
Man, everybody. That girl didn't have one friend in this whole town. She didn't want any. She wanted to sit in her room all day and make herself miserable.
Make yourself necessary.
And she went out of her way to be rude. She upset a lot of people. You wouldn't have liked her either. Believe me, when I heard the news, my first thought was, I owe somebody big. I figured Boone would come around after a while. But he hasn't. I'm starting to think that if he doesn't find her, things will never go back to the way.
นี่แบบเหมือนเป็นงานสืบสวนกูเลยเนี่ย เออ คนนี้ไม่ใช่ เชื่อผมเลยคนนี้ไม่ใช่ ชีคิดอะไร
I guess you could say she was kinda like a cactus flower, real pretty to.
อะเซน for Satan just not
She never did take to living here. She liked the big lights and fast living. I got the feeling she was trying to get Boone to leave with her, but I guess she got.
คนนี้ไม่ใช่แน่นอน โอ้ย แม่งปริศนาเยอะชิบหายเลย
Seen shadowy folk come to his room and leave again in the middle of the night.
แฮร์รี่ สเคนในมิดเดิล ไนท์
Could I thought of mole rat men come up from the underneath to steal young women with promises of riches and fancy mud mansions. They covet our lady. There's I come,
ชูบาคาบาเฮียอะไรวะ
but let me.
ทำไมรู้สึกว่าไอ้หมอนี่แหละที่ใช่
You've seen them.
บาพูดว่า
Boone. That's that sniper fella. Works in the dinosaur, right? I only met them, but they seemed real happy. I'm not sure. Oh, we... <laughs> Part of me.
Look for evidence of the guilty party inside of Dino. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายชิบหาย คือเขาบอกว่าเขาให้เราตามหาที่อยู่ในล็อบบี้นี้ ชิบหายแล้วโอ้ยใครวะใครวะใครวะ มึงเหรอมึงเหรอมึงเหรอเดี๋ยวไปที่แมนนี่ก่อน โอ้หืม Bill of Sale Customer officer have this burden for Jenny make with what township the honor and sales slave Carla ชิบหายแล้วนี่ไง คนนี้เหรอ Custom Cat and Rose อีเหี้ยผิดคน Limbo Discuss Asher Editor of Research and Console Well we the list ชิบหายแล้วผิดคนผิดชิบหายแล้ว ผิดคน อ้าว แล้วตัวกลางมึงอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้วผิดคน
Hey there. Is everything all right? Okay.
ไอ้ฝุ่นทะเลทรายนี่มันอะไรยังไงของเขาเนี่ย ชิบหายแล้ว กูส่งไปกี่คนแล้วเนี่ย คนนี้แหละที่ใช่นะครับ คนนี้แหละ อ้ายสู้ๆดีที่ดีที่กลับมาอ่านนะ ดีที่กลับมารู้สึกว่าผมผมรู้สึกสงสัยแล้วล่ะ ว่าเขาให้ว่าเขาให้เราหาใคร ดีแล้วดีแล้วที่คนนี้แหละที่ผมเดาถูกนะ โอเค เรียบร้อย Return to boot มึงนี่มึงเงียบมากนี่เสียงแบบเงียบมากๆเลยอะโอ้ดีแล้วดีแล้วเอ้ยผมคิดว่าเนี่ยแหละถูกคนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเจนนี่เป็นคนแบบว่าเป็นเป็นคนซื้อเธอไป เป็นคนอะขายเธอไปนะครับ โอเค ลองคุยว่าถูกหรือเปล่า
That's it then. I guess I shouldn't be surprised. It'd be like them to keep paperwork. Here. This is all I can give. I think our dealings are done here. I don't know.
I won't stay.
I won't be staying, I know that. Maybe I'll want... No. People die. Besides, you don't want to do...
Keep more three two upside.
You've done enough for me. What's coming next, that's something for me to deal with. Yeah.
โอ้ยอยากได้ อือหืออยากได้ sniper อะต้องกูต้องซื้อที่ไหนเนี่ย ข้างล่างมั้ง แล้วแม่งก็หลับแล้ว เออ น่ารักมาก โอเค ผมต้องรออีกสักนิดนึงนะฮะ ผมจะซื้อของให้ได้เลยให้ตายดิแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ซื้อก็เป็นแบบว่าเป็นภารกิจแบบสืบไปสืบมาสุดท้ายก็คนนี้แหละนะครับ โอเค ถือว่าผมเดาถือว่าผมถูกเดาถูกแล้ว ดีเหมือนกัน
If you're planning on staying a while, the Dino Delight's got plenty of room.
ดีแล้วที่ผมคิดถูกนะครับ โอเค งั้นเจอกันครั้งหน้าดีกว่าครับผม เพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ